มาอีกตัวนะครับท่านผู้ชมครับผมตัวใหญ่นี่ครับผม นี่ตัวงามครับมื้อนี้
นี่คือตั้งกอไก่อะไร กอไก่
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับนี่ มื้อนี้เดี๋ยวพามาตกปลากระสูบ มากับบาวนี่ครับตกปลากระสูบคือเก่าครับกับ นางงาของเฮาครับผม มื้อนี้มากัน3คนครับหมายเดิมครับมื้อนี้ หมายห้วยจิงหิงครับผม ติดใจครับทิปกรครับ หมายนี่ติดใจครับผม ครับคือเก่าครับมาตามเชียร์ตามรุ่นกันครับผมตามเชียร์ตามรุ่นกันครับ
ตามรุ้นกันครับพี่น้อง
อ้าว
มีถึงมากเลย เอาออกไปด้วย
ขึ้นเลย
ลงเรือครับตกปลากระสูบครับผม
เอาสวิงออกก่อนนะ
เอาสวิงไว้นี่บ่เพิ่น
เอามาไว้ข้างหลัง
เอาสวิง
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวนี่
แบบที่หลังเอา ขึ้นรถ
เอาครับผล ตอนนี้ก็ออกเรือมาแล้ว มือนี้เหยื่อที่ใส่ครับกุ้งฝอยคือเก่านะครับ นี่ครับอยู่นี่ละเหยื่อของเรา ไปสอนมาตอนเช้าครับ
ต้องนี้บ่
ช่องนี้กับข้างหน้านี่
บัว
นี่นะครับ ตัวเบ็ดที่ใส่มันนี่ครับผมใส่เป็นเบ็ดแร่ครับ เป็นเบ็ดแร่ครับผมคมกริบคมกริบแต่บางไปหน่อยครับผม ที่ตัวใหญ่ก็อาจจะมีหงางแน่ครับ ใส่คมๆครับผมฮะ มา ตอนนี้ก็ลงเหยื่อกันเลยครับผม ใส่เหยื่อใส่หยังกันให้มันเรียบร้อย ขอหยาดนั่งครับบัดนี้
โอ้ยแนวนั่ง เดี๋ยวตังมา
มาสักบาท
ไก่นะ เป็น นี่ เนื้อมากนะ นอนเล็กใหม่ ครับ
ตัวกำลังสวย
นี่ครับผมไม้แรกครับผม เคาะน้ำก่อน
ปั๊บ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 
ลงไปเลย โอ้ จุ๋มนี่ โอ้เรือนแจงอยู่นี่มันนี่ห่อนแล้วมันนี่เนาะ
มันก็สิมีอยู่นี่เมฆเดี๋ยวเมฆก็มาคุมอยู่นี่
กระสูบนี่ต้องเจอครับฝนตกครับสิกินดีครับผม ไปแล้วครับไปแล้วนี่ครับผมอันนี้
ไม้แรก
นี่
เอ๊ะหลุดพอดีเลย อันนี้
ต้องเอาตัวหน่อยลง
แม่น อ้าวกุ้งตัวเก่าครับ แต้มที่สองแต้มที่สอง คนมันหมานเฮ็ดได้กับมันนะครับผม
มานี่ได้สองตัวสิ
ใหญ่จุดครับใหญ่จุด วันนี้ บ่ขึ้นบันไดครับผมปลาบ่ค่อยกินบันได ในจุดลำโตสองตัวยังดีครับตอนนี้ก็สองแต้มแล้ว ให้มองเบิ่งก่อน กินแล้วครับตอนนี้ครับไปแล้วครับลากไปแล้ว นาซิยู จะเป็นกระสูบน้อยครับผม วิดครับ นี่
เขาได้แต้ม3แล้ว นี่ ดีเอ้ย
ตอนช่วงเย็น
เกิดบัวน้อยวันไหนครับท่านผู้ชม กางามอยู่ครับผม นี่ครับวิดทะลุเลยครับผม ตัวเบ็ดคมครับเป็นเบ็ดแร่ครับผม ตัวงามอยู่ครับผมไป
ลุย
หลังยังนี่แหละ เอาสุด
อีกครับหาตัวเตะซีเฮ้า ซีตอนนี้ครับ สกอร์ครับผม3-0ครับผม3-0 0ครับผม
เจ้าปัญญำแท้
ย่ำแท้ย่ำบาดแผลกันแท้
เดี๋ยวสิชักใส่ช่วยเลย
น้ำห้างแล้วครับผม
มันสิบ่มีแต้มเลยบ่มื้อนี้เฮ้ย
ห้อยเมื่อยว่ามัน
ครับใหญ่ไม้อีกครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนครับเดี๋ยวไปหาหม่องเบิง แถวน้ำลึกๆกูนี่ครับผม เอาครับตอนนี้ใหญ่ไม้มาใหม่ครับผม ลองเบิ่งครับสิมีโตกินอยู่บ่ครับอยู่นี่ จากตะกี้แดดๆครับเบิ่งครับ เริ่มแล้วครับ ใกล้สิได้เล่นน้ำฝนนะครับผม <laughs> ขึ้นมาแล้วทั้งนี้ ปลาเขาก็อยู่3แต้มคือเก่าละ
ติด
ดูอะไร
เอาละครับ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 
กินได้ยังพี่อยู่นะครับนี
นี่เอ
่ อุ้ยหลุดพอ้ดี
ยดวงยังดี
เอา
หนึ่งแต้มตามมาแล้วท่าน
มันอยู่ในหญ้าดิ
นี่ครับผม ของเพิ่นกันมาแล้วครับ ตามมาแล้วครับผม1-3ครับผม นางา1นา3มิลลี่0เข้าใจตรงกันนะครับ มิลลี่ ไง เอาตอดเลยครับนี่
ตอนนี้เปียก
ตอดแล้วตอดแล้ว ปลายังตอดเนาะบัดนี้
เสร็จ
อยู่ครับอยู่
อยู่ครับอยู่ทางจังไหน
ติดเนี่ยพี่
เดี๋ยวค่อยๆเอาอยู่
ติดเนี่ยติดเนี่ย โอ้ยอย่ามาได้รุดแล้วนะ
อยู่ไหนปะ
โอ้ย
ไปไกลๆดู
ไปกันเลยเพิ่นไปเอา วินดี้ก็อยู่แล้ว โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่วินดี้โอ้โหมาไม้เด็ดเลยครับวินดี้
มันใส่นี่ว่าอย่างของเจ้า
แม่นแหละ
สุดยอดครับผม
อยู่ ของผมหลุด
มาไปดีมาแล้วครับแต้มใหญ่ครับ
ผมหลุดครับผม
ดึงกระตุกหลด เอานี่ก่อนมา
ติดนิดเดียววินดี้เอ้ยเกือบ นี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับวินดี้ตัวงามครับ โอ้
รุดแล้วเจ้าติดมือ
ใช้ที่ไฟหาป่ะ
สุดยอด
รถต้องเจ้าแล้วมาเพียว
แม่
คือว่ามันมาเป็นฟูง
ตัวที่ขึ้นจบขึ้นแล้ว
โอ้เสียดายครับผมเอาไหมเอาไหม
แม่น
ครับของบาวิลลี่ครับผมอย่างที่สองของบาวิลลี่มากเลยครับ <laughs> อ้าวตอนนี้ครับ2วิลลี่2 ผม 3 ครับนางา1ครับผม
แล้ว 1 2 3 ครับ หนึ่งคงเสมอต้นเสมอปลาย่
นี อ้าวมาแล้วบ่
มาแล้วครับท่าน
นี่
ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็ก พอดีพอดี
แต้มที่2ของนางานะครับ
วันนี้โคตรช้าเลยแถมตามประทันเขา นี่แหละเพราะน้ำมันตาเต่า เอ
อุ่น้
ยอย่า นี่แหละ
นี่ครับนี่ครับ
มาแล้วก็ท่าน
ต่อจนดอนเลย
แต้มที่5ของผมครับ มาอีกตัวนะครับท่านผู้ชมครับผม นี่ งามครับผมตัวนี้ครับ สวยงามมากครับ
โอ้ มันเหี่ยวลงอีกเลย
มาอีกตัวนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับผมตรงงามอีกแล้วครับ ของนางามาแล้วครับผมนี่ไซส์ใหญ่จริงๆนี่ของนางาคนนี้ครับผม โดนพอดีหลุดในเรือพอดีครับ
เมื่อกี้นี่หลุดนอกเรือขาด
สุดยอดเลยครับหนุ่มจันทบุรีตะกี้ที่หลุดนะครับตัวน่าจะไซส์ประมาณเท่ากันนี่แหละครับผม วิ่งจู้จี๊ดจู้จี๊ดไปเลย
ไม่ขึ้น
ขออนุญาตเก็บอีกตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ กินเลยครับพี่น้องกินเลยครับ วิทย์เลยครับผม
เอ้า
ตัวหลุดนะครับผม
ตัวหน้าตัวตา กัดหาง
โอ้โหรถครับผม กุ้งตัวใหญ่ปลาตัวน้อยโอ้เอาไหมครับเอาไหม เอาละครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ครับเหยื่อของเฮาเบิดแล้วครับผม เหยื่อเบิดแล้ว กุ้งเบิดแล้วครับผม กำลังสิขึ้นฟังครับ แหวกว่ายเหลือเกินครับผมขึ้นยากมากมาย เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับผม เหยื่อเบิดแล้วครับได้ผลงานหลายหน่อยเป็นไงครับผม มาเบิ่งผลงานแล้วเบิ่งผลงาน เหยื่อกุ้งของเฮามื้อนี้ประสบความสำเร็จอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับผม
สวยสวย
สวิงมาให้ สวิงมาให้เขาเดียว มา นี่ครับ เดี๋ยวมานับเบิ่งครับผม ตัวใหญ่นี่ครับผม นี่ตัวงามครับมื้อนี้ โอ้ นี่ครับ ตัวงามครับผม ผลงานของเฮามื้อนี้ครับหมานอยู่ครับผม มีตัวใหญ่ โอเคครับผมเก็บใส่ของครับผมวันนี้ วันนี้ มื้อนี้ก็ เฮากับศิลาไป ในการเก็บปลาเลยนะครับวันนี้ครับคุณนะมินนี่ <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้ครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้ออย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม กับช่องไปกันออนทัวร์ครับวิชาสปสครับผมกับบาเวลลี่สุดหล่อของเฮาครับผม สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม